ใช่
สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ
แล้วอันนี้ก็ คุณจูไม่ได้มาเหรอเมื่อเช้า
นะครับก็มาชมธรรมชาติกันครับอ่าต่อไปก็เรามาชม ต่อไปเรามาชมธรรมชาติกันนะครับนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนเช้าๆนะครับผม
เออแล้วก็ มันก็เหมือนที่ว่า ที่ ว่าล่ะแม่ก็
นะครับนี่นะครับ
ยัดเข้าไปยัดเข้าไปแล้วก็ปีด บอกว่าเอ๊ะเสื้อผ้าทำไมมันกระตุยเนี่ยนะแล้วก็
นี่นะครับมาชมบรรยากาศในตอนเช้ากันนะครับผม โอ้ยเมื่อคืนน้ำแรงมากเลยนะครับ มาชมธรรมชาติตอนเช้ากันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ นี่นะครับ
นี่นะเรามากัดแล้วครั้งหนึ่งเรายัดยัดยัดเข้าเมื่อวานนี้แม่ก็ใส่ยัดเข้าเออ
นี่นะครับโอ้ย บรรยากาศความงามของของท้องทุ่งนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ บรรยากาศบนท้องทุ่งนะครับสวยงามมากนะครับผม นี่ครับ โอ้สวยงามมากนะครับอ๋อมีธรรมชาติ ที่ดู ต้นฮักเก็บหินอยู่ข้างถนนเก็บด้วยนะครับผมผมเก็บให้ครับ อ่านี่นะครับเป็นธรรมชาตินะครับสวยงามมากนะครับ โอ้ยธรรมชาติสวยงามมากจริงๆเลยนะครับ เอฟ ซี โอ้ นี่คือธรรมชาตินะครับในบรรยากาศท้องทุ่งและ ภูภูผานะครับ นะครับผม อ่านะครับ ภูผาเฮียก็ ดูสวยงามมากนะครับนี่นี่คือ นะครับโอ้ย สวยงามสวยงามจริงๆครับธรรมชาติในยามเช้าๆนะครับหลังฝนตกณตอนนี้นะครับ แล้วก็ดูนะครับสภาพบรรยากาศเมื่อคืนนะครับแม่น้ำลำคลองนะครับ คลองห้วยบุงนะห้วยบุงนะครับก็ ดูนะครับ เอฟ ซี นะครับ เมื่อคืนฝนตกหนักมากนะครับ ดูว่า ลาบเลยนะครับก่อหญ้านี้ลาบไปลาบไปตามสายน้ำเลยนะครับเมื่อคืน แรงมากนะครับเมื่อคืนนี้ สายน้ำแรงมากแล้วฝนก็ตกหนักมากด้วยนะครับ นะครับผม ทะเลหมอกสวยงามมากนะครับทะเลหมอกนะครับ
มาดูทะเลหมอกนะครับสวยงามมากนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับฝั่งซ้ายนะฝั่งภูหลวงนะครับ ดูทีละฝั่งนะค่อยๆดูทีละฝั่งนะครับ
นี่นะครับ
โอ้โห
นี่คือภูผายนนะครับภูผายนนะครับภูผายนนะครับก็สวยงามมากนะครับ
สวยงามมาก
เอฟซี
มาดูสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยกันนะครับทุกคนนะทะเลหมอกสวยงามนะฝั่งซ้ายเหมือนสวิตเซอร์แลนด์ฝั่งขวาเหมือน ญี่ปุ่นนะครับเหมือนภูเขาไฟฟูจินะครับ
นี่นะครับฝั่งซ้ายสวยงามมากเลยนะครับเหมือนผมนึกถึงดอยเต่านะพี่เสือ ดอยเต่าเมืองไทยเราเนี่ย
ยังไม่เคยไปดอยเต่า
ผมก็บ้านผมอยู่ที่นั่นแต่ก็ยังไม่ค่อยได้ไปไม่เคยเข้าไป
อ๋อ
บ้านแม่ผมอยู่ที่ดอยเต่านะครับนะฮะ
อือหือสวยมาก
มาแล้ว
ฮะ
แต่ก็มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
อืมเดี๋ยวก็ลำสองโมงครึ่งน้องต้นอรัชนีกำลัง อ่ากำลัง
นี่นะครับ วิวภูเขาไฟฟูจิณกกอกตอนนี้นะครับโอ้โ
โอ้ยนี่นะครับนึกถึง
ตอนนี้กำลังจะ
ห
ดอยเต่าจริงๆเลยนะครับนึกถึงดอยเต่ามากเลยนะครับ
ลำอีกนะคะ
วิวสวยงามมากนะฮะ
สวยงามมากเลยนะครับนึกถึงท้องทุ่งด้วยนะครับ
สูดลมหายใจเข้าเต็มปอดลึกๆนะฮะสูด
นี่นะครับ
พูดผิดต้องเรียกว่าสูดลมลึกๆนะสูดสูดลมหายใจลึกๆเข้าปอด
จะพาไปดูน้องดาคอมนะคะ ที่มาแล้ว
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเป็นตอนเช้าๆเลยนะครับ นี่ก็คือ
น้ำในเต็มน้ำในคลองห้วยบุ่งเต็มเลยนะครับ
น้ำเยอะมากเลยนะครับ
ก็ฝนตกหนักทั้งคืนนะน้ำก็จะไหลมาจากนู่นนะฮะภูกระโลนกับภูเหล็กไฟนะครับแล้วก็ไหลนะรวมกันมานะครับ
เอฟซี
ไหลมาเจอกันอยู่ที่ห้วยบุ่งนั่นเองนะครับผม
นะครับแล้วก็ดูนะครับบรรยากาศที่ภูกระโล้นและภูเหล็กไฟก็สวยงามมากนะครับแต่ตอนนี้โดนเมฆ ต้นไม้บังอยู่นะครับ นะครับภูกระโล้นและภูเหล็กไฟนะครับอ่านะครับผม นี่นะครับเป็นบรรยากาศสวยงามจริงๆเลยนะครับ นะครับบรรยากาศสวยงามมากนะครับบรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับผม นี่นะครับมามาดูกันเลยนะครับผม โอ้ สวยงามจริงๆเลยครับ เอฟ ซี นะครับนี่นะครับ โอ้บรรยากาศสวยงามมากนะครับ
ไปดูกันได้ได้ข่าวเอาภูเขาสวย
นี่นะครับสวยงามมากเลยนะครับ เอฟ ซี
สวยสวยสวย
สวยนะครับพี่นาย
สวยสวย
แล้วเมื่อคืนเป็นไงบ้างพี่
ฮะ
เมื่อคืนนี้ พี่หลังจากที่พี่มาสำรวจตอนเช้าแล้ว
เสียหายบางจุด
เสียหายบางจุดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม นี่นะครับเป็นบรรยากาศณตอนเช้านะครับผม สวยงามมากเลยครับสวยงามจริงๆเลยนะครับ เมื่อคืนลมแรงมากเลยนะครับเมื่อคืนนี้นะครับโอ้โหเมื่อคืนทั้งลมทั้งฝนเลยนะครับเมื่อคืนนะครับผม ก็ความเสียหายก็มีมากเลยนะครับ นะครับ สำหรับไอ้บริเวณไหนที่โล่งๆนี่อาจจะเกิดมีกิ่งไม้หักหรือ เอ่อ ต้นไม้ล้มได้เลยนะครับเมื่อคืนบริเวณไหนที่โล่งๆนะครับ เพราะเมื่อคืนนี้ลมแรงมากนะครับแล้วฝนตกหนักมากด้วยนะครับ แล้วก็ นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกนะครับ ก็มาชมความงามของ ทุ่งนาแล้วก็สายหมอกกันนะครับในตอนเช้าๆนี้นะครับนี่นะครับ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับถือว่าเป็นการ ให้กำลังใจกับต้นฮักกกอกนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับ โอ้ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่แวะเวียนมาเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็อย่าลืมดูคลิปดูไลฟ์สดสักคนละสามนาทีรวมถึงการ ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับดูโฆษณาให้ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่แวะเวียนมาดูโฆษณาให้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ และ ก็อย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆครับที่ต้องการสนับสนุนสนับสนุนการสร้างรายได้ให้กับต้นฮักกกอกนะครับก็คือผลิตภัณฑ์ ที พี Skin นะครับ ลีอาชามาริพีชกาแฟกกอกรูทีนซัดบายมั่งมีแล้วก็ ไลท์แม็กนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับต้นฮักกกอกและเป็นการช่วยลุงนะครับช่วยลุงให้ลุงมีรายได้มีค่าคอมมิชชั่นให้ลุงด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่แวะเวียนมาเป็นกำลังใจให้ณตอนนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับสวยงามมากนะครับ นี่ครับก็เป็นธรรมชาตินะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับ เอฟ ซี โอ้ย ดูดิครับบรรยากาศตอนเช้าๆ ภูหลวงนะครับภูหลวง ภูหลวงนะครับนี่นะครับโอ้ย สวยงามมากนะครับ สวยงามมากเลย เอฟ ซี สวยงามมากเลยนะครับ เออไม่ใช่หน้าบ้านลุงนะครับตรงนี้เป็นบริเวณเอ่อ เขาเรียกว่าหน้าลานพ่อปู่นะครับนะครับผม หน้าลานพ่อปู่นะครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็แวะเวียนเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้ธรรมชาติสวยงามมากนะครับ สายหมอกและท้องทุ่งนะครับสายหมอกและท้องทุ่งนะครับ ก็เป็นบรรยากาศตรงนี้ด้วยนะครับ นะครับ นี่นะครับก็ขออนุญาต ลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีนะครับ นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บหินสักครู่นะครับเก็บหินสักครู่นะครับ นะครับ